สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีอะไรจะมาบอก ไปดูกันเลย นี่ไง สบู่ mix fruit ของเรานะคะ คือดีมาก ใครที่มีกลิ่นตัว ใครที่แบบผิวไม่สม่ำเสมอ ใครที่แบบมีผิวเป็นด่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่มีผิวคล้ำนี่ลองไปใช้ดูเลยนะคะ เราใช้แล้วดีมาก อย่าเพิ่งเชื่อค่ะ ต้องลอง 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 นี่เราจะมาถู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  คือดีมากอะค่ะทุกคน ฟองนุ่มมาก นุ่มเวอร์ ฟองนุ่ม